สวัสดีค่ะ ท่านข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News กับดิฉันปาจารีสนสินพงศ์ค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมศพ เจ้าประคุณสมเด็จพระวันรัตอดีตเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร
นายอเนกจีนสายผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA และคณะเป็นตัวแทนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมศพเจ้าประคุณสมเด็จพระวันรัตที่ห้องบำเพ็ญกุศลชั้นสองอาคารหนึ่งร้อยปีวัดบวรนิเวศวิหารกรุงเทพมหานครมีพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมศพเจ้าประคุณสมเด็จพระวันรัตมีพระธรรมวชิรญาณผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารและเจ้าคณะกรุงเทพมหานครสมุทรปราการเป็นประธานสงฆ์และพระพิธีธรรมจากวัดราชสิทธารามราชวรวิหาร โอกาสนี้พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยหน้าโกศศพเจ้าประคุณสมเด็จพระวันรัตและจุดเทียนที่ตู้พระอภิธรรมพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรม สมเด็จพระวันรัตเป็นพระมหาเถระที่มีวัดปฏิบัติตามพระธรรมวินัยขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างเคร่งครัดและได้รับความไว้วางพระราชหฤทัยตั้งแต่เมื่อครั้งรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โดยเป็นผู้ถวายการสอนพระธรรมวินัยแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขณะดำรงพระราชอิสริยยศรวมถึงได้ปฏิบัติหน้าที่ที่สำคัญของคณะสงฆ์ได้แก่เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนเจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุตเป็นกรรมการมหาเถรสมาคมรวมถึงได้ปฏิบัติภาระหน้าที่พิเศษในพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
พิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมศพเจ้าประคุณสมเด็จพระวันรัตในครั้งนี้นอกจากจะได้ร่วมอาลัยเจ้าประคุณสมเด็จพระวันรัตแล้วยังได้นำแนวทางหลักธรรมคำสอนที่เจ้าประคุณสมเด็จพระวันรัตได้เคยสอนไว้นำมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตอีกด้วยค่ะติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ใหม่ทาง PEA News ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันปาจารีสนสินพงศ์ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ